และนี่ก็เป็นขมิ้นอ่อนนะครับที่เราเอามาต้องต้องมาต้มนะครับประมาณ ประมาณห้านาทีนะครับต้มสองครั้ง นะครับผมแล้วก็เทน้ำทิ้งน้ำที่ต้ม แล้วนะครับเทน้ำทิ้ง ใส่เครื่องนะครับแล้วก็กะปิด้วยนะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับไอ้ไอ้ ตัวเครื่องเนี่ยละลายลงไป ให้ละลายหมดนะครับเดี๋ยวจะเป็นก้อนไม่ใช่อะไรครับ คนไปเรื่อยๆนะครับให้กะปิกับเครื่องเนี่ยละลายเข้ากับน้ำแกงนะครับ และนี่ก็ใบมะกรูดนะครับ เพิ่มความหอมน้ำแกงของน้ำแกงนะครับ เด็ดเป็นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเด็ดออกไปแล้วก็ใส่ประมาณสักสี่ห้าใบนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมเยอะๆ แล้วก็ต่อไปก็เป็นน้ำกะทิเป็นหัวกะทินะครับ อันนี้ก็เป็นปลาย่างนะครับปลาย่างเราพยายามเอา เป็นส่วนข้างของมันออกให้หมดนะครับแล้วก็เก็บไว้ดีๆนะครับกว่าจะเสร็จเรื่องก็เดี๋ยวไม่ใช่อะไรครับแมวกินนะครับ แล้วก็รอจนกว่า น้ำแกงจะเดือดนะครับ น้ำแกงเดือดแล้วก็ดูนะครับว่ามัน รสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับก็จบขั้นตอนนะครับผมครับผมก็ หลังจากที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ดูหน้าทางท่าทางน่าจะอร่อยนะครับผมก็ลองชิมดูเลยนะครับ นี่หน้าตาเห็นไหมครับนี่เนื้อขมิ้น แต่ว่าขอบอกก่อนนะผมลืมเมื่อกี้นะครับขมิ้นเนี่ยเราต้องตำนะครับตำให้เป็น ชิ้นละเอียดแบบนี้นะครับ พอประมาณนี้ เดี๋ยว ท่านผู้ชมจะใส่ไปตั้ง กระแหนงมัน หรือว่าเป็นท่อนๆไม่ได้นะครับต้อง
อะไรไม่รู้ถึง
คือต้องต้องต้องตำหน่อยนะครับผมต้องตำให้มันประ, ประมาณนี้ครับผมอ่ะเรามาลองชิมดูกัน รสชาติอร่อยมากนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องเคียงนะครับ หรือว่าภาษาไทยก็อยากปักนอก เครื่องเคียงนะครับผม ก็ มันมีผักเยอะแยะที่จะเอามาทำเครื่องเคียงอ่าแล้วก็ แกงเคยเนี่ย สามารถที่จะเอาไปกินกับขนมจีนได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น ชื่อ ทางใต้รู้จักดีนะครับแต่ว่าภาคอื่นอาจจะไม่รู้จักก็คือลูกเนียงนะครับ ลูกเนียงภาษาใต้โอเคนะครับ รสชาติดีมากอร่อยมากครับผม แล้วก็ <coughs> ขออนุญาตนะครับจริงๆแล้ว ผมก็เป็น YouTube น้องใหม่นะครับ ถ้า ท่านผู้ชมดูแล้ว ต้องการให้ปรับปรุงอะไรหรือว่าอยากได้คลิปแบบไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมด้านล่างคลิปเลยนะครับ นะครับผมคลิปตำเมนูแกงเคยนะครับ ก็ ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ช่องนายหัวยา Lifestyle ก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ